ทุกคน วันนี้ช่อง Knockpey Player นะครับทุกคน เฮ้ย สวัสดีไหนอะ อยู่ช่อง Knack 000 นี่ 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 นี่ไหม เห็นชื่อไหม ชื่อน่ารักเยย โอ้ย มีผมสีดำด้วย แป๊บนึง แป๊บนึง ถ้าเป็นสีแดง ผมต้องเอาชักโครก <laughs> จะเอามาทำอะไรวะ ช่างมันเถอะ อุ้ย เป็นคนอีกแล้ว ไม่อยากเป็นคนอ่ะทุกคน ผมไม่อยากเป็นคน ใครก็ได้นะวิ่งตามหนูได้ไหม ผมจะฟ้องลุงตู่ ผมเห็นแต่งานนะ ผมไม่ได้เห็นอะไรหรอก ผมจะไปฝั่งนี้ อึ๊บ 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 สวัสดีฮาว อุ้ย ไฟดับ อีขาวเป็นแน่ เชื่อเลย อีขาวเป็น ต้องจ่ายไฟอะ นั่นน่ะ อุ้ย ตรงนี้ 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 อุ้ย ตกใจหมด อุ้ย สีเหลืองตาย โอ้ ทุกคน สีดำเป็น ดำเป็น No ดำเป็น ผมสันนิษฐานก่อน ผมก็จะอันนี้ไปก่อนนะ หมายเลข 8 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เพราะว่าดำเป็นทุกคน ผมจะตามสืบดำเว้ย คือว่าขาวกับดำเป็นแน่นอน ขาวโดนฆ่า แปลว่าไอ้ดำเป็น ผมว่าดำกับไอ้ชมพู ดำชมพู เพราะเห็นไอ้นี่กับไอ้นี่ ไอ้นี่มั้ง จำไม่ได้แล้วอะ ว่ามีใครบ้างเนาะ ถ้าได้ยินเสียงฟูอะเนี่ย ก็ขอโทษด้วยนะครับ พอดีอันนี้ พอดีเปิดพัดลมเล่นนะครับ 100 เป็นโง่ๆ ไปนะเนี่ย โม่เอา ผมว่าไอ้เนี่ยเป็นสองคน เมื่อกี้สต็อปเฉยๆ นะ เสียเวลาแล้ว อีดำเป็นแน่ แบล็คแอนด์อะไรโฟไว นั่นไง ว่าแล้ว ชนะทุกคน มาเล่นอีกตาหนึ่ง ตาหนึ่งผมก็ปิ้วเลย ก็จบเกม แล้วก็ไปตั้งแต่นั้นเลยนะครับ เล่นต่อแล้วนะครับ มาสีดำ ดำคู่กับอะไร หมอคาวบอยเหรอ แบะ ดูเป็นแบะ สมาคมถุงดีหว่า แบะ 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 ดูเป็นแบะ แบะ ช่วยดูด้วย แบะ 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 เงียบๆ หน่อย โอ้ ชิบหายแล้ว กูไม่ได้เป็น แล้วใครเป็น ไอ้สีชมพูแน่นอน นั่นไง ผม ใครเป็น งั้นผมขอออกจากเกมแล้วกัน ผมเป็นทุกคน ผมเป็น ผมก็จะโง่ๆ ไปก่อนนะ เอ้ย ใครฆ่าต่อหน้าต่อตามัน ผมก็งง อะไรวะ สามคน อะไรวะ มันอาจจะมองไม่เห็นนะ 19 แค่มันจะเจอแล้ว ไอ้พวกนี้ อ้าว ใครฆ่าอะไรอีก จีจี งง ทุกคน ผมงง งง งงของแท้ เราก็จบคลิปกันแค่นี้กันละ บ๊ายบายทุกคน บ๊ายบาย
ไม่ได้เอาไปทำอะไรไม่ดี ไม่มีอะไรให้เธอต้องเสียใจ